สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมา เล่น Among Us กันนั่นเองนะคะ เป็น map Airship ซึ่งก็จะมีความลับซ่อนอยู
Ding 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 ding.
่
Khaopad Channel.
ก็เป็นระบบสุ่มชื่อเหมือนเดิมตั้งชื่อไม่ได้ เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีหมวกเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เป็นหมวกเพิ่มเติม ซึ่งเราว่าน่ารักมากๆเลยนะ เราเป็น มันก็ตั้งชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ต้องตั้งชื่อ แล้วก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับชื่อ Smell Tom ตอนนี้นะ จะได้เป็น อะไร เป็นอะไร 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 เป็น crewmate สิ่งที่เพิ่มเติมนะ ก็จะมีจุดเกิด ซึ่งเราก็เลือกตรงประตูแดง เป็นบริกนะคะ ตอนนี้ เรามี quest ดาวน์โหลดใช่ไหม เดี๋ยวเราไปทำ quest ดาวน์โหลดกันก่อน ซึ่ง วันนี้เราจะรีวิวสิ่งที่คุณไม่รู้ถ้าเราได้เป็นผี ก็จะไม่ได้เป็นผีจริงด้วย โอเค ชมพูครับ กับเหลืองครับ เหลืองมันไม่ report ศพครับ เรียบร้อยครับ ตายแบบโดนฆ่าปิดปาก ยังไม่ทันได้เริ่ม quest แรกเลยตายแล้วอ่ะ เศร้าจัง ขอดาวน์โหลดให้เสร็จกันก่อนแล้วกันนะ ระหว่างรอนะวันนี้ทุกคน เป็น map ใหม่ซึ่งเราโพสต์ช้า ดูเขาประชุมกันดีกว่า เขาเจอศพอีกคนนึงแล้ว น่าจะอยู่ในห้องอาวุธเนาะ No Wester อ่ะ Spicy Bird เราก็รายงานเพื่อนผีก่อนดีกว่า ลาลิซ่ากับเลงซิสใช่ไหม อ๋อ ลองเซล อ๋อ เขาอาจจะเป็นพี่น้องกันนะ ไม่รู้อะ แต่เขาชื่อคล้ายๆกันนะ ลาลิซ่า เลงซิส ลองเซล โอ้ไม่ ไปกันใหญ่แล้ว คิดว่าเกมนี้จะยาวสักกี่นาทีคะทุกคน เสมอเสมอ อ้าวแล้วนัวอะไรฟันนี่เบิร์ดอะสีแดง No one was ejected ใช่ ไปเดี๋ยวเราไป cargo bay ก่อนดีกว่า เรามี quest เติมน้ำมัน กดเลย ตู เอ้า ไฟดับ ไฟดับ ดูสิใครจะไปซ่อมไฟนะครับ ใครจะไปซ่อมไฟกันแน่ ใครจะไปซ่อมไฟ เฮ้ย เมื่อกี้มีชีพจรเหรอ เมื่อกี้มันเหมือนมีปุ่มหรือ ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้ก็บอกกันมา เดี๋ยวจะต้อง ส่งพลังงานไปที่ห้องอาวุธ กล้องวงจรปิดกันก่อนไหม อ้าว เล็กซิสเขาจะ ฟ้องร้องประกาศเรื่องแล้วนะครับ ตอนนี้เขากำลังจะบอกว่าพี่ชายของเขาใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้นะ ดูเหมือนว่าจะเป็นบั๊กนะ คือปุ่มควบคุมมันจะอยู่บน meeting เลย เห็นไหม ก็ ถ้าใครเป็นเหมือนกันก็กด ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ตัวเองด้วยว่าเราจะต้องกด skip โหวตไม่ให้โดนปุ่มควบคุม โหวตลาลิซ่า อ้าว เขาเป็นฆาตกรกันเองเหรอ เฮ้ย เขาโบยกันเองได้ไงอะ เหลืองอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เขาอาจจะแบบ โอ้ย เกมนี้มันสับสนมากเลยอะ เดี๋ยวก็คนนึง เดี๋ยวก็คนนึง Lexis was not an imposter จบ เรียบร้อย เหลืองกับชมพูเป็น ชัวร์ชัวร์ เราไปกันที่Engine Room แต่เราไปดาวน์โหลดกันก่อน ดาวน์โหลด ตอนนี้นะครับ ปิดไฟ ไฟยังดับอยู่ เราต้องหากำลังคนไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเราทำ ผีก็ไม่สนใจ sabotage เขากดนะครับ ซูซูเมนกดเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะพูดว่าอะไร ฆาตกรก็แบบไม่ได้ฆ่ากันเลยเหรอ ลาลิซ่า โรเชล อ้าว เขาโบยกันเองแล้ว โหวตอย่างเร็วเลยโหวตเขากันสิ เขาไปไม่เป็นละสีชมพูไปไม่เป็น เพื่อนโบยกันได้ไงอ่ะ โน ตอนนี้นะครับ โรเชล delete ใครชอบปุ่มควบคุมบ้างไหม ปุ่มเลือกอะ ปุ่มเลือก อุ้ย อ้าว เหลืองออก ถ้าเหลืองเป็นนี่คือชมพูก็เป็น ก็จะเป็นการช่วยฆาตกรหรือเปล่าที่แบบ ลาลิซ่าเป็น แล้วก็ยั่วให้เขาโหวตออก ต่อมานะครับ เราก็มี quest ซ่อมสายไฟ อ้าว ไม่ใช่ quest เติมน้ำมัน refuel ตู้เสร็จ ต่อมานะ มี quest อัพโหลด ซึ่ง quest อัพโหลดจะผิดแผนไปเล็กน้อย เฮ้ย perfect เฮ้ย เจอ perfect เลยอะ ก็แสดงว่าเดี๋ยวเราจะเจอ perfect ซึ่งก็จะยากกว่าอัพโหลดธรรมดาเล็กน้อย อันสุดท้ายน่าจะเป็น enter ID code หรือไม่ก็ซ่อมสายไฟ ใช่ไหม เอ้ย เรายังไม่มีซ่อมสายไฟ ไปสิเบิร์ด เอาแล้ว เขาไม่ซ่อม O2 กัน เขาไม่ซ่อม O2 กัน ผีผู้เป็นฆาตกร โอ้ไม่ อ๋อใช่ enter ID code จริงด้วย 26528 528และเราก็ทำ quest กันเสร็จหมดแล้ว เราพาเพื่อนๆไปสำรวจกันนอกยานดีกว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลัง chaos กันอยู่ คือตอนนี้เหลืออีกประมาณ20กว่าวิ โอเค เรียบร้อย เราไปสำรวจนอกยานกันก่อนดีกว่า เพราะตอนนี้ก็ไม่มี sabotage ไม่มีอะไรที่ ซีเรียสอีกต่อไปแล้วนะครับ ฆาตกรมีคนเดียว อีกคนนึงช่วยปั่นป่วน ก็นะ ก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ของการถูกโหวตออกเป็นผีอ่ะ ก็คือเป็นการตามฆาตกรใช่ไหม เขากำลังจะเปิดประตูนะครับ การเปิดประตูครั้งนี้ยากหน่อย โชคดีที่เป็นผีอ่ะ คอมถูกปิดลง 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 เฮ้ย เฮ้ย เราแก้ได้เหรอ เฮ้ย ผีแก้ได้ทุกคน มันเป็นบั๊กหรือว่ามัน on purpose อะ เฮ้ย ถ้าสมมติผีแก้ได้นี่เป็นประโยชน์มากเลยนะ วันนั้นจากคลิปที่แล้วที่เราบอกอะว่าฆาตกรแก้ไม่ได้อะในเกมจริงฆาตกรอาจจะแก้ได้ก็ ไม่รู้นะก็เพราะเราไม่ใช่คนแก้ นี่ออกมาสำรวจนอกยานกันเถอะอ้าวยานเหลี่ยม ยานเหลี่ยม คือมันยังโค้งอยู่ยังพอรับได้ โค้งขึ้นไปตามกันขึ้นไป ตามกันขึ้นไป ตามกันขึ้นไปยานยังกลมอยู่นะครับยานยังกลมอยู่ยานยังกลมอยู่นะ อ้าวเริ่มเหลี่ยมแล้ว มีแนวโน้มที่ จะเป็นสี่เหลี่ยมและเห็นแววว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยม อ้าว ยานไม่กลมจริงด้วยเขาหลอกดาว การเป็นผีก็ดีเหมือนกันเนาะที่จะได้สำรวจสิ่งต่างๆรอบตัว ใช่ไหม ตอนนี้นะครับก็เห็นได้ชัดว่าตัวผีของเรา กำลังวิ่งกลับเข้ามาในยาน ซึ่งยานเนี้ยคือเขาอาจจะยังทำไม่เสร็จมั้งหรือว่าอะไรเงี้ย เจอศพ ดูกันว่าใครจะชนะระหว่างลาลิต้าผู้โดดเดี่ยวกับ คิวเมทอีก2คนที่คอย attack เขา ปุ่มยังบักอยู่ เคยตัวค้างกันไหมทุกคน ก็ อาจจะมีการตัวค้างกันบ้าง แต่วันนี้นะครับ คลิปของเรา ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ก็ต้องจบแล้วมั้งไม่รู้ Victory เขายอมแพ้เขา leave เกมเลย สำหรับวันนี้นะ ก็สนุกมากๆเลยกับการสำรวจยาน airship ในรูปแบบต่างๆโดยที่เราเป็นผีเนาะ ก็ต้องขอบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ